เชียงคานสกูล Marching Band โรงเรียนเชียงคานป๊าดมันสวยเรียกกันดีใช่ปะเลยพิษก็มาเลี้ยนเชียงคานก็มาเลี้ยน เออเพราะว่าขบวนมันยาวจะอาศัยดุริยางค์วงเดียวไม่ได้ เชียงคาน เล่นนำหน้าสีชมพูครับสีชมพู นี่เป็นถนนร่วมใจพี่น้องถนนร่วมใจ สีชมพูครับ นางพญาดรัมเมเยอร์ โอ้ดรัมเมเยอร์สีชมพู โอ้ดรัมเมเยอร์สีชมพู ผู้น้อยๆโตเตะใช่ไหมเนาะ คุณนะ ปะโถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายลูกสาวให้หน่อย
คนไหนลูกสาวนะ คนไหนเราลูกสาว
คนนี้ที่ตู้ชมพูชมพูเนี้ย
นี่สิ
เรื่อง
เที่ยวแรกนะพี่
นี่เนี่ยเนี่ยน้องน้องเข้าใหม่นะใส่กับแบบนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าใหม่นะยิ้มใส่กล้อง
เออเล่นบอกเข้าใหม่นะเออเข้าใหม่ครับเข้าใหม่สีชมพู
หิวอยู่ แลบไปเลยค่ะ
สีชมพูครับสีชมพู เข้าใหม่ยิ้ม <laughs> สีชมพูครับสีชมพู กองเชียร์สีชมพู เดอะสตาร์สีชมพู
น้องเป็นเจ้าหญิงโลก
โน่นเดอะสตาร์ดาว ดาวสีชมพู ไม่แต่คนสวยๆเดี๋ยวไหมเนี่ยนะ ลูกผู้ได้ล้านผู้ได้แต่งตัวโอ้สวัสดีครับ งามเกียงพี่น้อง เล็กน้อยเมืองเลยตะฮักอ๋อต่อเตะ แฟนตาซีสีชมพู โอ้โหกำลังสิเป็นเศร้าพี่น้อง มีแต่ผู้เศร้านี่นะ โอ้อันนี้ก็เฮ็ดดีใช่ปะ
ว่าไม่มีอะไร
โอ้โห
ไม่มีอะไร
ไหนให้ลุงดูหน่อยอันเดิมนี่นานเป็นยังไงนะเออเออเฮ็ดดีใช่ปะ <laughs> ตัวละกี่บาทนี่นะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยซื้อมาจากไหนเหรอคะ
สั่ง
โอ้สั่งเอา เป็นเต่ามาคีแท้พี่น้องตัวละเจ็ดร้อย อันนี้ขบวนอะไรยังเนาะนี่นะคือจังพาพระเวทแท้ อืม ขบวนโอ้เปลี่ยนปั่นแห่พระเวทพระพระเวทพี่น้องพระพระเวท โอ้เด็กน้อยสมัยสุมนีบ่เห็นเด้อแห่พระเวทนะ โรงเรียนเมืองเลยเขาเจ้ามาเฮ็ด งานกีฬาสีให้มีการแห่พระเวทด้วย ที่อยู่ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ <laughs> ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ ไปอ่านผิด ที่ตะโคนพี่น้องที่ตะโคน โอ้พระเวสสันดร ถามสู่โศกกันห้าสาลี เออเพิ่นแห่พระเวทสีนี้แห่พระเวทพี่น้อง อ้าว ลองพอมาเสิร์ชพระเวทเข้าเมียงตีหรือสะได <laughs> สปอร์ตทีมทีมนักกีฬา นักกีฬาสีชมพูครับนักกีฬาสีชมพู สีชมพูครับสีชมพู สีชมพู สวัสดีครับสีชมพูสวัสดีครับสวัสดีครับสีชมพู สีชมพู ไปเป็นสียังพี่น้อง มีวงดุริยางค์นำ วงดุริยางค์มาจากไหนเอ่ย สีฟ้าครับต่อไปสีฟ้า ป้ายสีฟ้ามาแล้ว นางพญาสีฟ้าโอ้ยผู้งามเก่ง แดดมันซองไปห้ามองแดดมาซองก่อนดรัมเมเยอร์สีฟ้าครับ โอ้ผู้บ่าวดรัมเมเยอร์ผู้บ่าวน้อยอะโอ้โถโถโถ คุณนะ อือหือดรัมเมเยอร์น้อย ตาฮักเก่ง ตะออเตะ สีฟ้าครับสีฟ้า สีฟ้าครับสีฟ้าครับ เชียร์ลีดเดอร์สีฟ้าครับ แฟนตาซีสีฟ้า โอ้ขายลอตเตอรี่พร้อม <laughs> ขายลอตเตอรี่ดีไหมครับ สีฟ้าพี่น้องนักกีฬาสีฟ้า สีตาโขน โอ้สีฟ้าบอลใหญ่ โอ้สีฟ้าเหนียวอารัด หมดแล้ว
ไปเลยนะครับข้างหน้าก้าวยาวๆเลยนะครับก้าวยาวๆเลยนะครับ
สีฟ้าสุดท้ายครับสีฟ้าสุดท้าย
เราจะไม่ทันพิธีเปิดนะครับเราขบวนสุดท้ายครับเขารอเราอยู่นะ